ปรากฏว่าส่วนใหญ่หุ้นปันผลมันเหมือนเราซื้อแม่วัวเนาะแม่วัวที่เป็นวัวพันนมละแล้วเราก็รีดวัวอย่างเดียวรีดน้ำนมอย่างรีดน้ำนมอย่างเดียวปรากฏว่าแม่วัวมันก็มีอายุขัยว่ะแต่ถ้าเราไปดูประเทศอื่นบางทีเราซื้อหุ้นที่มันปันผลเยอะๆมันมีโอกาสที่ไปเจอหุ้นที่มันเป็นลูกวัวด้วยแล้วปันผลด้วยแล้วโตด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่โอกาสแบบเนี้ยผมบอกเลยวันเนี้ยที่เวียดนามน้อยลงเยอะแล้วนะครับเพราะตอนที่ผมลงทุนนะ10 ปีก่อนดัชนี600วันเนี้ย1,350ผม
สิงหานี้โปรสุดคุ้ม เรียนรู้การลงทุนที่ CSI Pack คอร์สเดียวคุ้มทั้งปี ซื้อ 1 ได้เพิ่มอีก 3 เพียงสมัครคอร์สเรียนการลงทุนออนไลน์ CSI Pack แพ็กเกจรายปี เพียง 6,990 บาท รับฟรี หนังสือ bestseller ทั้ง 3 เล่มที่นักลงทุนห้ามพลาด มูลค่ารวมกว่า 1,000 บาท จำนวนจำกัด รีบสมัครเลย สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนรับโปรพิเศษ หรือโทร 081 203 0000 081 203 0000
ปันผลไป 70-80% ละพอผ่านมา 5-6 ปีถ้าเราหวังว่าปีไหนมันจะ crash ลบ 50% ปันผลจาก 15 เป็น 30 ปรากฏไม่มีเลย ตอนเนี้ยหุ้นมันอาจจะขึ้นมา 30-40% แล้ว ที่ขึ้นมาไม่เยอะเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขากลัวว่าอีกหน่อยรถไฟฟ้าจีนเข้าไปไอเนี่ยหนักเลยถูกปะ ถ้าหนักเลยอ่ะแต่ว่าถ้าใครที่ถือมา5ปีเนี่ยมันก็ปันผลไปเยอะแล้วอ่ะแทบจะเกือบครบต้นแล้วแล้วแถมต้นมันไม่ลดด้วยตัวแม่มันขึ้นมา 3-40% ตอนนี้ก็กำไรละหุ้นอย่างเงี้ยมีที่เวียดนามนะครับหุ้นที่ปันผลเยอะๆอะไรเงี้ยหรือหุ้นประกันชีวิตประกันวินาศภัยประกันอะไรพวกเนี้ยที่ตัวเล็กๆอ่ะก่อนหน้าเนี้ยที่อยู่ในตลาดฮานอยนะครับปันผลได้แบบ 7-8% แล้วโตปีหนึ่ง 30-40% ด้วยนะช่วงเมื่อก่อนประมาณสัก 7-8 ปีก่อนแต่ตอนเนี้ยหุ้นพวกเนี้ยที่มันปันผลเยอะๆผ่านมา 5-6 ปี 7 ปีหุ้นมันขึ้นมา 100-150% ปันผลมันก็ลดลงเหลือ 3% 4% ละบางทีเราเห็นหุ้นปันผลเยอะๆเราชอบคิดว่าเฮ้ยหุ้นมันไม่ขึ้น เพราะหุ้นปันผลเยอะๆในประเทศไทยเป็นแบบนั้น เราซื้อหุ้นแบบ Q House ใช่ป่ะเมื่อก่อนปันผล 5% ตอนนี้เราแทบอยากจะเอาปันผลไปคืนใช่ป่ะ ปันผล 5% รับมาไม่กี่ปีราคาหุ้นลงมา 50% แล้วอะไรประมาณนั้นถูกป่ะ ปรากฏว่าส่วนใหญ่หุ้นปันผลมันเหมือนเราซื้อแม่วัวเนาะแม่วัวที่เป็นวัวพันนมละแล้วเราก็รีดวัวอย่างเดียวรีดน้ำนมอย่างรีดน้ำนมอย่างเดียวปรากฏว่าแม่วัวมันก็มีอายุขัยว่ะแต่ถ้าเราไปดูประเทศอื่นบางทีเราซื้อหุ้นที่มันปันผลเยอะๆมันมีโอกาสที่ไปเจอหุ้นที่มันเป็นลูกวัวด้วยแล้วปันผลด้วยแล้วโตด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่โอกาสแบบเนี้ยผมบอกเลยวันเนี้ยที่เวียดนามน้อยลงเยอะแล้วนะครับเพราะตอนที่ผมลงทุนนะ10 ปีก่อนดัชนี600วันเนี้ย1,350ผมลงทุนฮานอยวันนั้นน่ะประมาณ 100ปีแรก101สักพัก มันก็ขึ้นสิ้นปีขึ้นมา110เราก็ดีใจเราลงทุนแต่หุ้นเล็ก ปรากฏว่าซื้อไป70ตัวเลยปีหนึ่ง กว่าจะซื้อครบเนี่ยหมดไป 8-9 เดือน พอซื้อเสร็จปรากฏว่าพอปีที่2นะครับดัชนีฮานอยลงปีหนึ่ง 5% 5% 5% นะครับ ลงต่อเนื่องทั้งนี้งบโต 3-40% ผมก็หาเงินซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม ผมกำลังบอกว่าผมเนี่ยแหละชอบซื้อหุ้นตอนที่ขาลงเท่า value มันเพิ่มขึ้นเนาะ key metric มันเพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มกำไรเพิ่มปันผลเพิ่มราคาหุ้นลงเรากลัวไหม ไม่กลัว หุ้นไทยก็เหมือนกันช่วงนี้ขาลง แต่งบบางทีมันลงมากกว่า <laughs> ราคาหุ้นที่ลงอีก Q1 ใครตามงบละเอียดละเอียดผมเห็นนักลงทุนหุ้นไทยน้องๆหลายคนเนี่ยตามงบทุก Q หุ้นลงมา 40% พอเปิดงบออกมาโอ้โหมันถอยหลังเข้าไปอีกถอยหลังเข้าไปอีกใช่ป่ะมันกลายเป็นว่า อันนี้มัน convergent นะเราอยากลงทุนหุ้นที่มัน divergent คืออะไรครับราคาหุ้นลงแต่พื้นฐานหุ้นมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถ้าอย่างเงี้ยใจชื้นถูกป่ะราคาหุ้นลงมาพื้นฐานเพิ่มขึ้นสุดท้ายภายในเวลาไม่กี่ปีอะเวลามันจะเป็นเพื่อนกับเราถูกป่ะ มันก็จะเบรกแล้วคราวเนี้ย perform แต่หุ้นไทยหลายๆตัวตอนเนี้ย มันโดน disrupt เนาะมันสูญเสียศักยภาพกลายเป็นหุ้นลงเสร็จ พองบออกมามันลงต่อลงต่อเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดที่ challenge เป็นจุดที่ท้าทายนักลงทุนอะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยหุ้นสยามซีเมนต์เนาะทำไมเราต้องลงทุนผมว่าหลายๆคนไม่เข้าใจเนาะว่าลงทุน เก็งกำไรพนันต่างกันยังไงการลงทุนเนี่ยจริงๆมันเรียบง่ายมาก มันเราซื้อหุ้นเสร็จแล้วก็นั่งกระดิกเท้าเหมือนที่อาจารย์นิเวศบอกแล้วสุดท้ายผ่านมา20ปีอะมันควรจะรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น เหมือน
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุธน สิงหสิทธางกูร อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
หุ้น SCC ถ้าใครลงทุน ตอน 50 ปีก่อนตลาดหลักทรัพย์ปีนี้ปีที่ 50 พอดีเนาะถ้าลงทุน 1 ล้าน เมื่อ 50 ปีก่อนเป็นหุ้น 8 ตัวแรกนะวันนี้จะมีเงิน 163 ล้านทั้งที่หุ้น SCC นะ 10 ปีนี้มันลงมา 5-60% นะ จากหุ้น 400 เด้งมันควรจะเหลือ 163 เด้งเราก็ไม่เดือดร้อนถูกป่ะ แต่ประเด็นคือเรามาซื้อตอนไหนครับซื้อตอนที่มัน 400 เด้งแล้ว ซื้อ 10 ปีที่ผ่านมาปรากฏซื้อไป 400 ล้านตอนนี้เหลือ 163 ล้านเราก็จะเดือดร้อนอีกฉะนั้น stage ที่ลงทุนนะสำคัญมากว่า early stage หรือเปล่าหุ้นอย่าง รามคำแหง Hospital หุ้นตัวเนี้ย ถ้าคุณซื้อ IPO อาจจะเป็นหุ้น 6-70 เด้งนะครับ วันที่ IPO เลยอ่ะคุณเห็นไหม Trading View ตรงที่อยู่ฐานล่างๆแต่ถ้าคุณซื้อ High ของรอบเนี้ยครับ คุณจะเสียไป 60% นะครับ แต่ ถ้าคุณซื้อช่วงวิกฤตนะครับ ช่วงวิกฤตคือช่วงไหนครับ คุณไหมครับ30 บาทรักษาทุกโรคคุณไหม มีคนรวยจาก30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ มือขวาคุณทักษิณที่เป็นทนายนะครับคุณวิชัยทองแตงเนาะ ตอนนั้นใครถือหุ้นโรงพยาบาลนะครับผมบอกเลยเวลาได้รับจดหมายประจำปีสะดุ้งทุกที จดหมายไม่ใช่ปันผลนะครับเขาบอกว่าเงินโรงพยาบาลหมดแล้วเพิ่มทุนหน่อย <laughs> เงินโรงพยาบาลหมดแล้วเพิ่มทุนหน่อยถ้าคุณถือหุ้นอยู่10 ล้านคุณอาจจะโดนเรียกให้เพิ่มทุนปีละล้าน2 ล้านเลยประมาณนี้นะทุกคนขายหนีหุ้นโรงพยาบาลหนีตายกันเป็นแถวนะครับ ทำไมขายหนีตาย รัฐบาลบอกว่าคุณต้องรับคนไข้ทั้งหมดโดยเหมาจ่ายหัวละ 1,200 บาท คนที่ผมรู้จักนะครับนอนโรงพยาบาลติดเชื้อนะครับ นอนโรงพยาบาล2 เดือนค่ารักษาล้านหนึ่ง รัฐบาลให้มา 1,200 บาท โรงพยาบาลเงินพอไหมครับมันก็อาจจะไปตู้ตู้กับคนที่ไม่รักษาแต่ตู้ไปตู้มาทุกปีขาดทุนทุกปีเพิ่มทุนทุกปีแต่เชื่อไหมครับจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่น่าลงทุนที่สุด หุ้นรามคำแหงลงมา 6-70% นะครับ ถ้าคุณซื้อ bottom ตรงนั้นแล้วมาขายตรง high ก่อนที่มันจะ crash รอบนี้เมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นหุ้น400เด้งทันทีครับ คุณเห็นภาพอย่างผมพยายามจะสื่ออะไรพยายามบอกว่าเฮ้ย ถ้าเราซื้อหุ้นที่วิกฤตนะแล้วมันเป็นวิกฤตชั่วคราวอะ แล้วสุดท้ายคุณไปขายตอนที่เฮ้ยทุกอย่างมันดูดีอะเหมือนเวียดนามช่วงเนี้ยเฮ้ยทุกอย่างมันดูดีอะ หรืออเมริกาช่วงเนี้ยที่ทุกอย่างมันดูดีอะโอ้โหผลตอบแทนแม่งมหาศาลนะ แต่ส่วนใหญ่เราทำเป็นไงครับตรงกันข้ามใช่ป่ะ เราซื้อตอนที่ทุกอย่างดูดีอะ แล้วพอทุกอย่างไม่ดีเราก็ชักอยากขายละซื้อตอนที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยรวยจากหุ้นไทยซื้อเมื่อ10ปีก่อนพอผ่านมา10ปี เฮ้ยเอาไงดีวะช่วงนี้ไทยไม่ดีท่องเที่ยวก็แย่เฮ้ย เราจะมาขายช่วงนี้ไม่ได้นะครับถูกไปอีกถูกว่าเราต้องรอขายตอนช่วงที่มันดีใหม่แต่ตอนนี้หลายๆคนเริ่มกลัวเฮ้ยมันจะมีโอกาสดีใหม่ไหมเดี๋ยวติดตามต่อ หุ้นอย่างสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ ถ้าเราซื้อตอน IPO ไปขายที่ High นะครับ มันจะได้ประมาณสัก 5 เด้ง แต่ถ้าเราซื้อตอนไหนครับ ซื้อตอนสนธิปิดสนามบิน ขายที่ High เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา เราจะกลายเป็นหุ้น 50 เด้งเนาะ ทั้งที่สนธิปิดสนามบินกี่วัน ไม่กี่วัน ถูกว่า แต่ถ้าเราซื้อไม่กี่วันนั้นอะ Market Cap AOT เหลือ 20,000 ล้านอะน่ารวยไหม น่ารวย คนที่รวยจากหุ้นสนามบิน AOT ก็คือมีหมอพงศักดิ์ ผมอ่านบทความเขาเนาะ หุ้น 1 ตัวลงทุน100 ล้าน สามารถสร้างพอร์ตพันล้านให้เขาได้เลย หุ้นตัวเดียวกำไรพันล้าน ถ้าคุณทำธุรกิจให้มันมีพันล้านจาก100 ล้านผมว่าคุณต้องทำงานถวายชีวิตให้ทั้งชีวิตเลยถูกไหม แต่หุ้นตัวหนึ่งจาก100 ล้านเป็นพันล้าน จากที่แกซื้อตอนวิกฤตแค่นั้นเอง หรือตระกูล King Power เนาะเขาก็ซื้อมาก่อนแต่อาจจะไม่ได้ซื้อวิกฤตใช่ไหมสุดท้ายก็รวยจาก AOT ถ้าเขาขายทัน แต่พอดีผมดูรายชื่อหุ้นอาจจะไม่ได้ขายเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็ท้าทาย AOT ถูกไหมนักท่องเที่ยวออกอะไรหลายๆอย่าง แล้ว King Power ก็ค้างค่าเช่าเสร็จแล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะยกเลิกสัญญาหลายๆอัน ประเด็นคือตอนนี้กลายเป็นว่ากำลังซื้อไม่มี King Power หลายๆปีที่ผ่านมาขาดทุนขาดทุนขาดทุนหนักมาก
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ